สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาพบกับแก้วตาวาไรตี้แล้วนะคะ วันนี้ช่องแก้วตาวาไรตี้นำเสนอนะคะ วันนี้เป็น แก้วตาพาเที่ยวค่ะ วันนี้มาเที่ยวที่ไกลนะคะ มาถึงนนทบุรีนะคะ ที่นี่ก็คือเกาะเกร็ดค่ะ เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็พี่แก้วขับรถมาแล้วก็ไปจอดรถที่วัดสนามเหนือนะคะ แล้วจะมีท่าข้ามเรือที่เป็นของตัวเอง
สวยจัง
นี่สิ่งที่พี่แก้วตามหานะคะ
โอ้เกรงใจ
ที่นี่บ้านป้าไขสีนะคะ
คลิปไปนะเนี่ย
ป้าไขสีมีสิ่งที่พี่แก้วต้องการนะคะ
น่าทำไอ้นี่ไว้นะทำเป็นไอ้นี่ไว้
ก็เลยดันด้นมาจนถึงที่เกาะเกร็ด
ขอบคุณค่ะป้า
เพราะว่าเมื่อกุมภาที่ผ่านมานะคะ
หมดแล้วมาซื้ออีก
พี่แก้วได้มามีโอกาสนะคะ มีกัลยาณมิตรนะคะ พามาเที่ยวที่เกาะเกร็ด เอาจริงๆเป็นครั้งแรกไม่เคยมา เลยก็มาเจอสินค้าตัวหนึ่งนะคะ
ลุงหนูกลับแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่ถ่ายคลิปไว้เอาไว้ดู
สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะคือ อยากจะสนทนานานๆนะคะแต่ว่าเกรงใจจริงๆมาถึงแล้วก็ซื้อของแล้วก็กลับเลยนะคะ
ไม่เคยไม่มีคนขนาดนี้
ป้าค่ะขอโทษด้วย คือเพราะว่าพี่แก้วไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ว่าคุณป้ากับคุณลุงฉีดวัคซีนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคือก็ไม่ได้ไว้ใจตัวเอง และก็ไม่ได้ไว้ใจ ทุกๆคนด้วยนะคะ เจอแล้วก็ซื้อแล้วก็กลับนะคะ แล้วก็เอา บรรยากาศของตลาดเกาะเกร็ดมาให้ทุกๆคนมาให้ดูนะคะ เมื่อกุมภาที่ผ่านมาที่พี่แก้วเข้ามาครั้งแรก มันไม่เป็นแบบนี้ มันไม่เงียบเหงา มันไม่ วังเวงขนาดนี้นะคะ ที่นี่ ไม่มีร้านนะคะ ร้านปิดตั้งแต่เมษา 2564 อย่างที่ทราบ คนนี้เป็นผู้ชายคนที่สองที่พี่แก้วเจอนะคะ ยกเว้นคุณลุงเมื่อกี้กับคุณลุงคนที่ ขับเรือนะคะ ที่พาพี่แก้วข้ามฟากมาได้นะคะ เห็น บรรยากาศแล้วมันก็ดูแบบเหงาๆเนาะ จากที่เราเห็นคือ ปกติเกาะเกร็ดจะเป็นอะไรที่แบบดันหลังกันไป เดินตามกันไป เสียงจ๊อกแจ๊ก เสียง ต่อสินค้า เสียงขายของ วันนี้ไม่มีแล้วค่ะ วันนี้สิงหา 2564 เงียบเหงามากค่ะ แล้วก็เหมือนแบบมันเปลี่ยวด้วยนะ มันเปลี่ยวด้วยนะ ก็โชคดีว่าเราไม่ใช่คนหน้าตาดี <laughs> เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะ เดินต่อไป ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้แน่ค่ะ เพราะว่าหน้าตาเรา เป็นอาวุธอยู่นะจ๊ะ เอาล่ะ ก็ออกมาจากหมู่บ้านนะคะ ก็จะเข้ามาที่วัดนะคะ แล้วค่อยข้ามเรือข้ามฟาก ตรงนี้ปกติเป็นบรรยากาศที่วุ่นวายมาก แบบว่าต้องแวะดูนั่นดูนี่คือถ้ามาเกาะเกร็ดเนี่ยไม่ต้อง คือประมาณ 2-3 ชั่วโมงอาจจะได้มาหลั่นล้าดูนั่นดูนี่ แต่ วันนี้พี่แจ้คุมค่ะ พี่แจ้คุมจริงๆ เอาจริงๆ ไร้ผู้คนค่ะ คือพี่แก้วนับจำนวนไก่แจ้ได้มากกว่าจำนวนคนที่อยู่ในเกาะเกร็ดนะคะ วันนี้ค่ะทุกๆคน อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ พี่แก้วก็ไม่ทราบว่าที่อื่นเป็นยังไงบ้าง แต่ณวันนี้ซึ่ง เมื่อกุมภามันเป็นอะไรที่แบบแออัดยัดทนาน แต่วันนี้เป็นอะไรที่แบบ เวิ้งว้างว่างเปล่า แล้วก็ไร้ผู้คน มีแต่วัด มีแต่ไก่แจ้ ยังหาผู้คนไม่เจอเลย แม้แต่แม่ค้าก็ไม่มี อย่าพูดถึงคนซื้อนะคะ แล้วกำลังในการซื้อ กำลังในการผลิต ก็ต้องให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดี <laughs> คือมันแบบรู้สึกมันเหงาอะ มันเหงาแล้วมันก็ มันมาอยู่ที่ที่เราเคยมา แต่ คนที่เราเคยเจอมันไม่มีคนเลยนะคะ ทุกๆคนเอาจริงๆ พี่แก้วเดินคนเดียวนะ เอาจริงแอบกังวลนะว่าเฮ้ย มันจะเกิดอาชญากรรมหรือเปล่า หรือจะเกิดอะไรไม่ดีหรือเปล่า แต่ก็คงไม่มีอะ เพราะมีพี่ยาม มีทุกๆคน ทุกๆคนยังทำงานอยู่นะคะ ทุกๆอย่างยังเปิดปกตินะคะ อันนี้เดี๋ยวรีบวิ่งไปนิดนึง เจอเพื่อนแล้ว มี5คน ข้ามเรือข้ามฟากไปนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็คือที่ที่จอดรถนะคะ ก็ คือวัดสนามเหนือที่ไปจอดรถนะคะ หลายๆคนที่ไม่รู้นะว่ามีใครที่ยังแบบ innocent เหมือนพี่แก้วไหม คือเราไม่รู้จริงๆว่าที่จอดรถตรงนั้นคือวัดสนามเหนือ ซึ่งไม่ต้องเสียค่าจอดรถด้วย อันนี้ก็เพิ่งรู้เพราะว่าได้คุยกับป้าค่ะ ป้าไขศรีนะคะ ที่พี่แก้วไปซื้อของมา เอ้า ไม่รู้เหรอว่าพี่แก้วซื้ออะไรมา เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะ ว่าดันด้นมาขนาดนี้ว่าซื้ออะไร มาดูบรรยากาศเหงาๆกันเนาะ ริมน้ำเจ้าพระยานี้แบบตั้งกล้องไว้เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นอะไรที่แบบสวยอะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนซึ่งเป็นฝนวิปริต ไม่อยากจะบอกว่ามันคือฝนปกตินะ มันเป็นฝนวิปริตที่ เมฆสวยฟ้าสวยท้องฟ้าสวยนะคะ เก็บสิ่งดีๆเอาไว้กับตัวเราเนาะ เราไม่รู้ว่า พรุ่งนี้จะเป็นยังไง เก็บความทรงจำดีๆไว้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังต่อสู้อะไรอยู่ อันนี้พี่เขาไม่รู้เนาะ แต่พี่แก้วต่อสู้อยู่กับอะไรเยอะแยะมากมายไก่กอง นะ อันนี้ข้ามฝั่งจากเกาะเกร็ด ข้ามมาที่ฝั่งที่เราจอดรถแล้วนะคะ เอา บรรยากาศดีๆมาให้ดูเห็นไหม เมฆสวยจังอ่ะ ตอนที่ถ่ายไม่ได้ดูนะ ตอนที่ถ่ายไม่ได้ดูตั้งกล้องไว้เฉยๆ บ๊ายบายเกาะเกร็ด บ๊ายบาย บ้า เอาละเรามาแกะของกันดีกว่า อันนี้ที่เราไปซื้อมานะคะก็คือ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อย่างที่เห็นนะคะ ก็ซื้อมา2ขวดเนาะ ทุกๆคนคะไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่เห็นไหมคะ สวนปานะเนี่ยเขาขายน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ 1,000 มิลลิลิตร พี่แก้วซื้อมา2ขวดนึกออกไหมทีนี้ 1,000 มิลลิลิตรเขาขายเท่าไหร่ 550 ก็แปลว่าตกอยู่ที่ ml ละ 5.5 ก็คือ 50 สตางค์นั่นเองนะคะ ลองไปดูในร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ ตก ml ละ 1 บาท ลองไปดูนะคะ ถ้าใครเจอแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้มาบอกพี่แก้วนะจ๊ะ แต่ที่นี่พี่แก้วดันด้นมาจากสุพรรณบุรีเพื่อจะมาที่เกาะเกร็ดเพื่อสิ่งนี้ค่ะ